รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทตัวนี้เป็นเดทนะลินินผสมฝ้ายนะคะ ลูกค้าข้างหน้าจะเป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกรีนงานสวยมากๆเลยลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าของเขานะคะ ไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะ งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และกระดุมนะตรงนี้นะ สีเดียวกับตัวเดทเลยแกะได้จริงทุกเม็ดงานป้ายนะคะ ตัวนี้แขนใส่สบายนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบแล้วก็ตัวนี้นะคะ พับแขนได้เลยนะใส่พับแขนสวยๆได้เลย ตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้นะ และส่วนด้านข้างของเขานะคะ จะเป็นผ่าข้างเล็กๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็เป็นผ้าเรียบๆแบบนี้ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่สากและเนื้อผ้าไม่คันผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ผ้าไม่มีซับในและผ้าไม่ยืดนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สามสิบเก้า นิ้วนะคะ เป็นชุดเดทลูกค้าเป็น free size ค่ะพี่และมีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะใส่สวยนะ จริงๆจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะ พี่ดูทรงน้องเขาสวยๆแบบนี้เลย รุ่นนี้ขอให้แค่ สองร้อยสามสิบเก้า เท่านั้นค่ะ กับงานลินินผสมฝ้ายตัวนี้นะ สวยมากๆเลย ชุดเดทนะ ให้แค่ สองสามเก้า เท่านั้นค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะ ถ้าพี่จะสั่งเพียงตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะขึ้นไว้ตรงหัวด้วย ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สามสิบเก้า นิ้วนะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ ตอนนี้จะเรียกว่าสีเหลืองนะ ตัวนี้นะสองสามเก้าเท่านั้นค่ะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ เป็นแดงเข้มตัวนี้นะลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆเลย สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาว สามสิบเก้า นิ้วค่ะ ให้แค่ สองสามเก้า เท่านั้น สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีปูนหรือสีชาก็ได้นะ สีสวยมากๆเลย งานปักหมดเลยไม่ใช่งานสกรีนนะคะลินินผสมฝ้ายนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีโอรสตุ่นๆนะคะ ตัวนี้จะเรียกโอรสตุ่นๆนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้นะอกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะ พี่ความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า นิ้วนะ ตัวนี้นะคะ สีต่อไปสีต่อไปค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะ พี่สีกลีบบัวนะสวยมากๆเลยลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทลินินผสมฝ้ายอย่างดีค่ะ พี่งานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกรีนนะ ตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะคะ ลูกค้าเนื้อเป็นแบบนี้เนื้อละเอียดมากๆค่ะอกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สามสิบเก้า นิ้ว ให้โปรพี่แค่ สองร้อยสามสิบเก้า เท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูค่ะพี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวค่ะพี่ สีกลีบบัวนะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะลินินผสมฝ้ายนะคะพี่งานปักอย่างดีเลยค่ะเนื้อผ้าละเอียดมากตัวนี้เนื้อผ้าดีผ้าไม่สากผ้าไม่คันค่ะสองสามเก้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสตุ่นๆนะคะพี่โอรสตุ่นๆนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีปูนหรือสีชาก็ได้สีสวยมากๆเลย ตัวนี้สีสวยมากๆเลยค่ะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่ดูงานนะสวยๆแบบนี้เลยสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้เป็นแดงเข้มนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะพี่ลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลยให้โปรแค่สองร้อยสามสิบเก้าเท่านั้นจ้า